ถ้าคุณเกิดราศีตุลเนี่ยมันมีปรากฏการณ์สุริยุปราคานะฮะในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย นะกำลังจะกระทบนะต่อเรือนปุตตะของคุณโดยตรงนะครับนะเหตุการณ์ครั้งนี้หลังจากการเกิดสุริยุปราคาไป หกสิบ วันเนี่ยนี่คือคาดแห่งความรักความสร้างสรรค์และความสุขส่วนตัวหรือการลงทุน สุริยุปราคาเนี่ยเกิด ที่ราศีกุมเนี่ยเป็นจุดปุตตภพภาษาโหราศาสตร์เนี่ย ปุตตะเนี่ยมันคือความรักแบบโรแมนติกก็ได้ความสุขงานสร้างสรรค์บุตรบริวารลูกน้องการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ทำด้วยใจ แปลตรงๆเลยว่าหัวใจคุณกำลังจะถูกปลุก ผลกระทบสี่ด้านหนึ่งความรักคุณเนี่ยถ้ามีเนี่ยจะแรงชัดและมันเป็นช่วงที่แรงชัดและตัดสินใจคนโสดมีเกณฑ์เจอคนเข้ามาแรงมากความสัมพันธ์เริ่มเร็วเสน่ห์คุณพุ่ง นะคนมีคู่จะกลับมาหวานขึ้น หรือถ้าไม่ใช่จะเห็นชัดมากว่า ไปต่อไหม คาดเรือนนี้ไม่ใช่รักแบบครึ่งๆกลางๆนะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับ งานครีเอทีฟงานครีเอทีฟเนี่ยเด่นนะครับราศีตุลมีเซนส์ศิลปะและภาพลักษณ์ ช่วงนี้เหมาะกับการทำคอนเทนต์เปิดโปรเจกต์ใหม่ rebrand ตัวเองทำธุรกิจที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียจะมาแรงมาก ในด้านของการเงิน รายได้จะมาจากความสามารถเงินช่วงนี้ผูกกับงานที่ใช้ความคิดเป็นพิเศษงานออนไลน์งานส่วนตัว แต่ระวังใช้เงินตามอารมณ์เพราะโดยเฉพาะเรื่องความรัก ในช่วงที่ดาวอังคารเนี่ยโคจรโดดเด่นการเงินการทองยังเป็นไปในทางที่ดี นะครับในดวงชะตาเนี่ยมันจะมีราศีตุลเนี่ย คุณจะรู้สึกช่วงนี้นะ อารมณ์ขึ้นลง ใจเต้นแรงเวลามีเรื่องรักหรือคิดมากเรื่องความสัมพันธ์กับใครบางคนอย่าปล่อยให้อารมณ์นำเหตุผลด้านบวกช่วงนี้คุณจะเสน่ห์แรง ได้เริ่มสิ่งใหม่ความรักชัดเจนหรือว่างานสร้างสรรค์ใช้จินตนาการในดีพุ่ง ด้านที่ต้องระวังในช่วงนี้ รักเร็วเกินไปหลงเสน่ห์คนง่ายใช้เงินตามอารมณ์ เพราะนั้นสุริยุปราคาในจุดปุตตะเนี่ยบางทีต้องระวังเรื่องวุ่นวายเรื่องบุตรบริวารบ้าง บริวารดีมันก็จะดีให้เห็นไม่ดีมันก็ไม่ดีให้เห็นนะนะครับลูกหลานบุตรบริวารเจ็บป่วยมีเรื่องวุ่นวายเรื่องลูกค้าก็ได้บางคน แต่ ในช่วงนี้สุริสุริยุปราคาในเรือนปุตตะเนี่ยถ้าแปลอีกมุมหนึ่งในด้านดีเนี่ยมันแปลว่าคือการปลุกหัวใจ นะถ้าคุณกล้ารักกล้าสร้างกล้าเป็นตัวเองกล้าใช้ความคิดสร้างสรรค์ชีวิตคุณจะมีสีสันมากขึ้นกว่าที่เคยเพราะฉะนั้นราศีตุล ราศีตุลเนี่ยปีนี้จุดพีคของดวงเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดพฤษภา จนถึงประมาณยี่สิบตุลาของปีนี้นะเอาง่ายๆคือครึ่งปีหลังเนี่ย จะดีกว่านี้เยอะ นะครับราศีตุลเนี่ย คือราศีตุลเนี่ยคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อสู้คนเดียวนะคุณเกิดจุดสมดุลของจักรวาลแต่เกิดมาเพื่อปิดดีลกับคนที่ใช่คือคุณคือราศีแห่งดาวศุกร์แห่งเสน่ห์แห่งภาพลักษณ์แห่งความสมดุลแห่งการเจรจา คุณไม่ต้องพูดดังแต่ คนฟัง คุณไม่ต้องเร่ง แต่คนเปิดใจ คุณมีพลังดึงดูดโดยธรรมชาติแต่ชีวิตคุณมักเป็นแบบนี้นะบางคนพลังงานถูกปิดกั้นโอกาสมาแต่ลังเลนะครับนะหุ้นส่วนมีแต่ไม่เสถียรภาพลักษณ์ดีแต่เงินยังไม่พุ่งคนรู้จักเยอะแต่ดีลยังไม่ใหญ่ ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีดวงแต่เพราะพลังดาวศุกร์คุณยังไม่มีจักกะคุมเกม คือในคัมภีร์โบราณ อันนี้เป็นความเชื่อในคัมภีร์โบราณมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าพระเปิดโลก ในมือผมเนี่ยคือพระเปิดโลกรุ่นพลังงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พระเปิดโลกเนี่ยคือเปิดโลกคืออะไรคือผู้ที่จักกะของจักรวาลหมุนให้ สำหรับราศีตุลมันคือพลังที่ทำให้คนระดับสูงเข้ามาหุ้นส่วนมั่นคงดีลใหญ่สำเร็จเงินตามความสัมพันธ์ราศีตุลไม่ต้องชนแต่ต้องเลือกให้ถูกคน รากลึกจากตำราโบราณนะครับมันจะมีจักกวัติสูตรกล่าวถึงผู้ที่เมื่อธรรมจักรหมุน ผู้คนจะสนับสนุนโดยไม่ต้องฝืน นะในแนวมหายานเนี่ยเมื่อจิตสมดุลความอุดมสมบูรณ์จะเกิดเองราศีตุลคือราศีแห่งความสมดุล อันเนี้ยใช้องค์ความรู้ในคัมภีร์โบราณอย่างเช่นสุริยะสิทธานตะเป็นคัมภีร์โหรยุคต้นๆที่มีมากว่า ห้าพัน ปีใช้กำหนดฤกษ์ดาวศุกร์เพื่อเปิดพลังเสน่ห์และทรัพย์ แล้วก็ใช้คำความรู้ของมหาฤาษีปราสระนะกล่าวถึงดาวศุกร์เพื่อได้รับแรงเมื่อได้รับแรงหนุนจากดาวพฤหัสเสน่ห์จะขยายเป็นฐานะ ใช้ความรู้ของฤาษีพาลุคุนะฮะกล่าวถึงรอบความสัมพันธ์เมื่อรอบเปิดดีลระดับใหญ่จะมาเพราะนั้น ฤกษ์ที่สร้างสร้างในคืนพระจันทร์เพ็ญแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะฮะสุดมงคลและเป็นช่วงที่ดาวหกดวงเรียงในแนวเดียวเดียวกันให้กำลังกันไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์คืออำนาจดาวจันทร์คือโชคอังคารคือความลงมือทำความเด็ดขาดพฤหัสคือการขยายตัวนะฮะดาวศุกร์คือเสน่ห์และทรัพย์และพุธคือการเจรจาปิดดีล ตำราเขาเรียกว่าจังหวะจักรวาลเปิดฉะนั้นนะครับเหมาะกับวัตถุมงคลสายหุ้นส่วนเจรจาหรือผู้ที่ต้องการความสมดุลอย่างราศีตุลธุรกิจร่วมทุนหรือดีลใหญ่ๆนะพลังดาวที่เสริมราศีตุลโดยเฉพาะเมื่อ บูชาพระรุ่นนี้จะไปเสริมพลังของดาวศุกร์คือเสน่ห์แรงคนอยากร่วมงานเงินจากภาพลักษณ์ไปเสริมพลังของดาวพฤหัสดีลใหญ่ผู้ใหญ่หนุนเงินก้อนไปเสริมพลังของดาวพุธเจรจาคมปิดดีลแม่นเสริมพลังของดาวอังคารกล้าตัดสินใจไม่ลังเลสูตรของราศีตุลจริงๆอ่ะต้องใช้เสน่ห์แล้วก็ผสมกับคนที่ใช่ในช่วงจังหวะที่ใช่ด้วยก็จะกลายเป็นทรัพย์ก้อนโตเพราะนั้นจุดแข็งของราศีตุลคือเสน่ห์ดีเชื่อมคนเก่งภาพลักษณ์ดีเหมาะกับธุรกิจหุ้นส่วนดึงดูดคนมีอำนาจ จุดที่ทำให้ยังชีวิตยังไม่ปังยังไม่ทะลุยังไม่พุ่งคุณลังเลเอาใจคนอื่นเกินกลัวเสียความสัมพันธ์ไม่กล้าปิดดีลเด็ดขาดคุณไม่ได้ขาดโชคแต่ต้องมีจักกะทำให้ดีลใหญ่เกิดขึ้นจริงคืออย่างคนที่บูชาไปราศีตุลเนี่ยบางคนเนี่ยคุยดีลมาหลายเดือนปีนี้ปิดได้จริงได้เงินก้อนหลักแสนบางคนบอกหุ้นส่วนที่ไม่ชัดเจนเริ่มลงตัวยอดเพิ่มชัดเจน บางคนบอกมีคนระดับสูงชวนร่วมโปรเจกต์โครงการใหญ่ เพราะนั้นราศีตุลที่พลังเปิดจริงจะเป็นแบบนี้ หุ้นส่วนมั่นคง ดีลใหญ่ผ่าน เงินก้อนเข้า คนสนับสนุนเพิ่มภาพลักษณ์ระดับสูง ราศีตุลไม่ได้เกิดมาเพื่อสู้คนเดียว เพราะเกิดจุดสมดุลของจักรวาล แต่เกิดมาเพื่อปิดดีลกับคนที่ใช่ เครือข่ายที่ดี และเมื่อจักกะเปิดเงินและโอกาสจะไหลตามความสัมพันธ์ เพราะนั้นภาพเปิดโลกรุ่นนี้เป็นเหมือนเครื่องตั้งเจตจำนงนะครับ รุ่นพลังงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เหมาะสำหรับคนราศีตุลที่กำลังหาเครื่องรางนะครับ เพื่อมาเปิดเส้นทางชีวิตใหม่ เปิดสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิต เหมาะกับราศีตุลที่พร้อมยกระดับชีวิตผ่านเสน่ห์และเครือข่ายจริงๆ เพราะฉะนั้นราศีตุลเนี่ย อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ผมเล่าให้ฟังตามคัมภีร์โบราณนะครับนะแต่ว่า เนี่ยอย่างคนบางคนเขาก็ มาเม้นบอกก็มีนะก็มีหลายคนเนี่ยคนนี้บอก บูชามาแล้วได้เงินก้อนจริงๆจากไม่เคยได้มานานแล้วเงินดีขึ้นรายได้ดีขึ้นผู้ใหญ่สนับสนุนมีโอกาสแบบมหัศจรรย์ขึ้นแบบงงๆพระดีจริงค่ะ confirm ปัจจุบันห้อยคออยู่แต่มันทานเมื่อมีโอกาสเล็กๆน้อยๆกับพระสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิเสมอ สามถึงห้า ครั้ง คือเวลาบูชาพระเปิดโลกเนี่ยเราต้องทำให้จักกะเราหมุน นะฮะโดยการหัดปล่อยวางเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับใส่ความเชื่อเข้าไปใหม่ๆนะใส่ความเชื่อแต่ละสิ่งที่คุณเห็นไม่ว่ากับคนรอบตัวแล้วก็จินตนาการว่าชีวิตเปิดทีละบานทีละบานมีประตูชีวิตเปิดทีละบานทีละบาน ฉะนั้นอันนี้คือเคล็ดลับนะฮะแล้วชีวิตก็จะเปิดเส้นงานเส้นเงินเส้นลงทุนเส้นธุรกิจเส้นโอกาสเส้นผู้ใหญ่นะครับก็จะเปิดทุกมิติ ก็อย่าไปนั่งบูชาอ้อนวอนให้มันแบบเหนื่อยใจนะ นะเวลาบูชาวัตถุมงคลไม่ฉะนั้นมันก็จะไม่ดีอ่ะนะต้องบูชาด้วยใจสบายๆนะครับนะจินตนาการถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ที่เราอยากได้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วอันเนี้ยก็จะเปิดพอจักกะหมุนก็ชีวิตก็จะเปิดขึ้นมาเอง ฉะนั้นทักไปหาแอดมินบอกว่าเปิดโลกหกเก้ามีจำนวนจำกัดนะครับนะที่บ้านเขียว